สวัสดีครับผมวันนี้มาพาเก็บอาวุธนะครับเป็นซูพรีโมทรีอาดอร์นะครับผมแล้วก็ อาวุธลาวาริต้านะครับที่เป็น combo set ที่ทำให้เราสามารถ mark ศัตรูแล้วก็ยิงศัตรูได้ทุกที่นะครับผมถือว่าเป็นเซตอาวุธที่โกงมากๆนะครับรวมไปถึงผมก็จะบอกวิธีการเก็บ amigo โอรูโซนั่นเองนะครับผมเป็นเสือที่เรียกได้ว่าโหดมากเลยครับเป็นเสือ stealth นี่สายโจมตีน่าจะชอบกันนะครับโดยใครที่นะครับตอนนี้สามารถออกจากเกาะได้แล้วนะครับมีเครื่องบินขับมีเรือนั่งนะครับผมสามารถเก็บได้เลยครับแล้วก็ก่อนเดินทางนะครับผมแนะนำว่าให้เราไปหาซูพิโมไปซื้อมานะครับชื่อว่าฟูริโอโซก่อนนะครับมันจะทำให้เราเดินทางได้สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะสามารถกระโดดสองชั้นได้นั่นเองครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเดิน quest กันเลยครับโดยขั้นแรกนะครับให้เราไปเริ่ม quest ก่อนซึ่ง quest เนี่ยมันจะเริ่มที่ เกาะอิสลาซันโตดิโอนะครับแล้วจากนั้นให้เราลองมาดูตรงนี้ครับมันจะเป็นถ้ำโอลูอยู่อยู่ประมาณทางทิศตะวันออกของค่ายของคลาร่านะฮะจากนั้นพอเราเข้ามาในถ้ำนะครับมันจะมีเอกสารเป็น text วางอยู่นะครับให้เราอ่านซะก็จะเป็นการเริ่ม quest คำอวยพรของทริอาดานะครับผมโดยเขาจะให้เราไปรวบรวมของทริอาดามาสามอย่างด้วยกันนะครับผมแล้วก็พอคุยเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเก็บเครื่องประดับนะครับผมแล้วก็เกราะเลเวลสี่ตรงแถวนั้นด้วยนะฮะ ขั้นถัดไปนะครับเราจะไปเอาวัตถุอันแรกกันก็คือมาที่นี่ครับมาดูก้านะครับผมแล้วก็ตามแผนที่ผมมาเลยมันจะมี quest เป็นรูปเพชรโผล่มาครับชื่อว่าศิลปะวัตถุทริอาดาของอีดานะครับก็ให้เราไปที่ตรงนี้นะฮะพอมาถึงนะครับผมให้เรารับ quest ซะจากนั้นเราก็จะต้องเดินไปที่ถ้ำนะครับพอไปถึงถ้ำเนี่ยภายในถ้ำเนี่ยมันก็จะเป็น zipline ให้เราโหนนะครับก็โหน zipline ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้าไปจนสุดทางเนี่ยเราจะเจอกับเทวรูปโอลูวานะฮะแล้วก็รวมไปถึงหมวกเลเวลสี่ด้วยพอเสร็จแล้วก็ออกมาเลยครับ วัตถุอันถัดไปนะครับผมให้เรามาที่วาเยเดโอโลนะครับผมจากนั้นก็ตามแผนที่มาเลยนะครับจะมี quest โผล่ขึ้นมาชื่อว่า quest ศิลปะวัตถุทริอาดาของโอคูนะฮะ พอมาถึงนะครับเราก็รับ quest เหมือนเดิมนะครับผมแต่ทีนี้ quest นี้นะครับเราสามารถทำได้เฉพาะตอนกลางคืน
Coño. Okay.
เท่านั้นนะฮะ
That's scary.
ถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยประตูมันจะปิดไว้ก็ให้เราไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาทีหลัง โอเคสมมติว่าเข้าได้แล้วนะครับบ้านหลังนี้มันจะเป็นให้เราทำปริศนานิดนึงนะฮะก็คือว่า อันแรกนะครับปริศนาห้องกระจกอ่าอันนี้เนี่ยให้เราเดินไปใกล้กระจกนะครับและให้เราดูว่ากระจกบานไหนที่ไม่แตกนะครับอันนั้นน่ะจะมีสวิตช์อยู่ให้เราใช้ machete หรือว่ามีดเราเนี่ยฟันเลยครับเราจะเจอกับสวิตช์ที่ซ่อนอยู่พอกดสวิตช์เสร็จแล้วเราจะเจอกับห้องทีวีนะครับห้องทีวีเนี่ยมันจะมีสวิตช์อยู่สามอันวางอยู่หน้าทีวีใช่ไหมให้เรากดอันกลางก่อนนะครับแล้วก็ซ้ายแล้วค่อยอันขวานะครับก็จะเป็นการปลดล็อกทางเดินขึ้นไปชั้นสองนะฮะ พอขึ้นมาชั้นสองนะครับเราจะเจอกับห้องเปียโนอันนี้เขาให้เราแค่อ่านโน้ตตรงเปียโนครับเสร็จแล้วประตูก็จะเปิดออกข้างในเนี่ยก็จะมีกุญแจห้องใต้ดิน
Secret piano door? The fuck is going on in this place?
พอเก็บเสร็จแล้วเราก็ลงมาชั้นหนึ่งครับประตูเนี่ยจะเปิดได้แล้วนะฮะ
Come on, man.
พอเราเดินเข้าประตูไปนะครับเราจะเจอกับห้องหุ่นกระบอกนะฮะอันนี้ไม่ต้องตกใจครับให้เราเดินไปกดสวิตช์ที่เสาทางซ้ายครับก็เป็นอันจบ
Uh, hola, hombres.
Better be some answers down there.
แล้วก็เราจะมาอยู่ในห้องที่มีปืนใหญ่วางอยู่บนพื้นนะครับ อันนี้เนี่ยให้เรามองข้างบนไปจะมีตะขอให้เกี่ยวได้อ่าเราก็ขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็ไปบนดาดฟ้าของหลังคาเลย แล้วก็จะมี zipline ให้โหนลงมาข้างล่างนะครับอ่าพอลงมาแล้วเราก็โดดลงไปในบ่อน้ำเลยครับ พอเราลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีของอยู่สองฝั่งนะฮะ โดยวิธีการเก็บของสองฝั่งเนี่ยให้เรายืนบนแพลตฟอร์มก่อนบนเกาะตรงกลางนะครับ จากนั้นให้มองไปข้างบน เราจะสามารถใช้ตะขอเกี่ยวได้ จากนั้นก็ให้เราโหนตัวไปมาซ้ายขวานะครับ เพื่อเก็บของทั้งสองฝั่งก็จะมีไอเทมทั้งเทวรูปนะครับ แล้วก็เป็นไอเทมเป็นเกราะด้วย
A shrine. Oh, Lord of water, life, and justice. Could use some of that right about now.
อันสุดท้ายนะครับผมอยู่ที่เอลเอสเตนะครับ แล้วก็ให้เราไปดูตรงบริเวณนี้ครับ จะมี quest อยู่ชื่อว่าศิลปะวัตถุทริอาดาของมิโมอโบซี่นะครับผมอ่านยากมาก พอมาถึงนะครับ เราต้องเคลียร์ทหารก่อน เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีห้องทางซ้ายมือนะครับ เข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมีคีย์การ์ดพัดลมอยู่ให้เราเก็บก่อนเลยครับ จากนั้นนะครับเดินมาอีกนิดนึงเราจะเจอกับตู้ไฟนะครับผม อันนี้ให้เราทำลายมันก่อนด้วย Rocket Launcher หรือว่า Grenade Launcher ก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี Grenade Launcher นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายให้ว่าเก็บตรงไหนนะครับผมไปค้นหาในช่องได้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ พอเข้ามาข้างในเนี่ยอันนี้เป็นทางตรงธรรมดาไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็ลงมาข้างล่างเนี่ยเราเจอกับเทวรูปนะครับ แล้วก็รองเท้ารองเท้าชื่อว่ารองเท้าภาพลวงตาของมิโมอาโบซี่นะครับผมก็เก็บเสร็จแล้วก็เป็นอันจบ quest ครับ สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่ถ้ำโอลูวานะครับ เพื่อเอาเทวรูปทั้งสามเนี่ยไปวางไว้ที่เดิมนะ
That's it.
ครับ
Let's put you back where you belong.
โอเค พอไปถึงแล้ววางเทวรูปปุ๊บเราก็จะได้ซูพิโมทีอาดอมาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยยังไม่จบครับ ยังไม่จบ เราต้องจัดการกับผู้พิทักษ์ก่อน เป็นวิญญาณเสือนะครับ พอเราฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ amigo ของเรามา ชื่อว่า amigo โอรูโซนั่นเองนะครับ หรือว่าน้องเสือดำ
Juan found a new Supremo.
โอเคครับ แค่นี้เราก็จะได้ของครบครับ ได้ทั้งซูพิโมขั้นเทพนะผมได้ปืนด้วย แล้วก็ได้ amigo ด้วย รวมไปถึงได้ของเซตที่ค่อนข้างโอเคครับ ผมเป็นของเลเวลสี่ที่มี skill แปลกๆดีครับผม เช่น skill พวกลอบเร้น skill พวก skill ไฮไลท์ศัตรูนะครับในตอนกลางคืนโอ้ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้คลิป Far Cry หก นะครับ การเก็บของต่างๆก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดคลิปมีประโยชน์ก็ฝากไลค์นะครับ ฝากแชร์ด้วยนะ ผมก็จะได้ทำคลิปแบบนี้มาอีกในทุกๆเกมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมก็จะไปพยายามหามาให้ฟังกันนะฮะ สำหรับวันนี้ผมป๊อปมาลิสนะครับ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ